วันที่ เก้า กอล์ฟต้ายัดอัดกองถ่าย หลังจากพยายามทำหลาย ๆ อย่างในกองถ่ายมาแล้ว แปด วัน ในที่สุดทั้ง สาม คนก็ตัดสินใจว่าจะลองเข้าไปป่วนกองถ่ายในช่วงที่มีการถ่ายทำจริง ๆ ดูบ้าง โดยอาศัยจังหวะที่ผู้กำกับสั่งคัด เข้าไปอัดมุกฮาใส่บรรดานักแสดง เรื่องทำอะไรป่วน ๆ เนี่ยเป็นงานถนัดของเจ้าสามคนนี้อยู่แล้ว แต่ดูสิว่าคราวนี้จะได้ฮาหรือเปล่า
เดี๋ยวก่อนอื่นเรามาดูมอเตอร์ไซค์ที่เอิร์ธจะใช้ขี่ว่าเป็นรุ่นอะไรสวยขนาดไหน
อืม
เพราะว่าไอ้มอเตอร์ไซค์คันเนี้ยในเนื้อเรื่องคือว่ามันเป็น
อ๋อ กดตู้ atm ได้เงินสองเท่า
เราเอิร์ธเอาไปซื้อมอเตอร์ไซค์คันนี้แหละเพื่อมารับอ่าน้องน้ำฝนในเรื่อง
เอ อ คันไหนคันไหน
นี่นี่นี่ครับคันนี้ครับอ่านี่ครับ ก็ในเรื่องเอิร์ธก็แบบได้เงินประมาณสามหมื่นป่ะ
สามหมื่นนะครับ
หลายหมื่นอะเพื่อมาซื้อมอเตอร์ไซค์
ครับผม
เนี่ยแหละเนี่ยแหละ
ก็คือคันนี้คันนี้มานะครับ
คือรถที่ ครับผม
สามหมื่นนะครับ
ใช่ครับที่เอิร์ธขับเนี่ยครับ
ตาตามือถอยออก
อะไรอะไรเยอะ
มันไม่ใช่คันนี้ครับ
ครับ
มันจะเป็นคันนี้
อ๋อคันนี้
นี่คันนี้คันนี้คันนี้
อ๋อนึกว่าคันนี้
คันนี้เลยเออ
อ๋ออ๋อ อะไรอ่ะ
รถไง
พี่ครับอันนี้มอไซค์รุ่นอะไร
มอไซค์รุ่นสองล้อครับ
กองนี้มีแต่คนตลก
เกาะเกาะไว้เกาะ action
action
ไป
ไปเลยโอ้โหยังรอยังรอ
เออ แต่กลับมาที่คันนี้ดีกว่าคันนี้
ไม่คุยแล้ว
คันนี้นี่ยังยังผ่อนไม่หมดเลยนะครับเจ้าของเนี่ย
คันนี้นี่เจ้าของเพิ่งตายไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว
โอ้โหรถคว่ำ
เป็นบาดทะยัก
แค่ทำไมครับ
ไอ้สังกะสีบาท
โอ้ก็ ครับก๊อฟต้ายัดก็ยังอยู่นี่ครับที่กลางกองถ่าย atm นะครับแล้วก็นี่ครับข้างๆเป็นน้องเอิร์ธนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับน้องเอิร์ธวันนี้มีถ่ายอะไรบ้างครับ
มีก็ถ่ายหนักถ่ายเบาพี่
ไม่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 ได้ถ่ายท้องอย่างนั้นเห็นมีต้องขับมอเตอร์ไซค์นะครับ
ครับ
ต้องทำอะไรบ้าง
ต้องสตาร์ทแล้วก็ยกล้อพี่สองตลบ
เป็น
ล้อเกี่ยวด้วยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเออขนาดนั้นเลยเหรอไม่ได้มาเป็นสตันแมนครับโหรถสวยนะฮะครับ
หรือว่ารถรถพี่ก็สวยนะ
เนี่ยครับ
มอไซค์พี่สวย
ไหนนี่แล้วเออลองขี่ไหมเนี่ยเนี่ยแบบอ่า
ระบบไม่ต้องใช้แฮนด์ใช่ไหมพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวนอนขี่ให้ดูป่ะนอนขี่
บลูทูธเอา
โอ้โอ้แล้วพอพอได้ฮะเป็นนายธนาคารเนี่ยทำไมเป็นชุดตำรวจล่ะครับ
ปลอมตัวไงปลอมตัวเป็นตำรวจ ลองไปถามคนนั้นดิ
อ๋อไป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 พี่ครับครับสวัสดีครับ
พี่เป็นนายธนาคารหรือเปล่าครับ
เอ๊ะ
พี่เป็นตำรวจหรือพี่เป็นนายธนาคารครับ
พี่
ตำรวจ
เป็นตำรวจครับ
อ๋อมาอ๋อตำรวจจริงเหรอครับปืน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 อ๋อไม่ใช่พี่เขาควักโทรศัพท์มือถือโอ้
เมียโทรมาตามมาอยู่ไหนเมื่อคืนไม่กลับบ้าน
โอ้ เราคุยกับชายหนุ่มสองคนไปแล้ว
ครับผม
เรามาคุยกับหญิงสาวบ้างอ่าน้องน้ำฝนสุดน่ารักของเรานะครับอ่าน้องน้ำฝนสวัสดีครับ อ่า เดี๋ยวอันนี้ถ่ายฉากอะไรครับ
หนีแม่ไปเที่ยวค่ะ
อ๋อหนีแม่ไปเที่ยวโอ้โหอ่าขอขอเมื่อกี้กูเห็นเล็บนี่ดูดูครับอ่า
ไปวาดรูปมาเหรอครับ
เห็นเล็บค่ะแต่ว่า
อ๋อเป็นเล็บ
เล็บเป็นแบบ หญิงสาวเปรี้ยวสาวเปรี้ยวหรือว่า คนไม่ใช่มะม่วง เปรี้ยวแบบว่าสไตล์สไตล์เปรี้ยวจี๊ดจ๊าดครับ
ค่ะ
ตลกนะเนี่ยโอ้โห หล่อแล้วยังจะตลกอีกเหรอเก็บไว้ให้พวกพี่บ้าง
ไม่หล่อไม่หล่อ
แต่ไม่รอแต่
แต่
แต่ก็ไม่ไรเลย
เท่าที่ดูมาเนี่ยรู้สึกว่าเหล่านักแสดงจะตลกมากกว่ากอล์ฟต้ายัดอีกนะครับเฮ้ยพิจารณาตัวเองกันหน่อยไหมกอล์ฟต้ายัด
เฮ้ย นี่หมวกคล้ายๆพิเศษเหมือนกันนะ
เอ้ยเอ้ยใช่พี่
ผมเหมือนแล้วครับ
ไหนลองแหวกกลางหน่อยสิ
เอออ่า
จะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แว่นแว่น
อ๋อครับครับอ่ะ เอาเสื้อด้วยครับเอาครับครับ
เสื้อเนี่ย เนี่ยพี่เสกเวลาสกอตได้เลย
อ๋อขาดขาดขาดเลยพี่
เออเหมือนจริงเออ
ขาดขาดขาดนี่พี่อ่าอ่านี่นี่พี่โอ้โห
กีตาร์ เสียงดีอะ
ไหนคุณก๊อฟลองลองร้องเพลงพันทิพย์
พันทิปอ๋อ
อ่าของพี่เสกโชว์โชว์พี่โจ๊กหน่อยอ่า
โห
ก็ว่าจะชวนเธอไปดูหนัง
ดูเรื่องอะไรอะ
เอ่อเรื่องนี้นะครับ atm ครับเออรักเออเลอร์
อ่า
แล้วก็จะชวนเธอไปกินข้าว
กินกับใครอ่ะ
กินกินกับแฟนครับ
อ๋อกินครับ
กินข้าวมันไก่กับแฟนก็อยากจะคุยเรื่องของสองเรา เรื่องเก่าๆที่ยังค้างคา
ครั้งที่แล้วคุยค้างไว้เหรอ
ใช่ครับ
อย่างเงี้ย
ครั้งที่แล้วโทรศัพท์ตัดก็ไม่ได้เติมตังค์ครับก็เลยนัดเจอคุยกันฉันในช่วงนี้
อ๋อ
งานมันยุ่งมันยุ่งเป็นบ้ามีเวลาเมื่อโอ้พี่โจ๊กอย่าขัดสิครับผมเป็นพี่เสกครับ
งานอะไร
ก็ได้ข่าวว่าจะเอาเพลงนี้แหละครับมาประกอบหนังแต่ว่า
อ๋อ
อากูขอเปลี่ยนสถานที่ครับไม่เอาพันทิปแล้วขอเปลี่ยนเป็นที่อื่นครับก็เลยเนี่ยจะรบกวนให้พี่โจ๊กเนี่ยครับที่อ่าเป็นนักแต่งเพลงแต่งเพลงดังๆมาหลายเพลงแล้วช่วยแบบใส่สถานที่ใหม่เข้าไป
อ๋อ มาผมนักแต่งเพลงอยู่แล้ว
เออ
เอาห้างแถวบ้านผมเลยแต่ไม่ไปเดอะมอลล์บางแค แต่ไม่ไปเดอะมอลล์บางแค ได้ปะ
เออพอได้นะครับถ้าลองไปต่างจังหวัดนะครับ
แต่ไม่ไปอุตรดิตถ์
นอกประเทศไหมฮะ
จะไม่ไปสวิตเซอร์แลนด์
ถ้าถ้าลองกลับมากรุงเทพเอาเอาแบบสามที่เลยแล้วกัน
จะไม่ไปเดอะมอลล์งามวงวานจะไม่ไปพารากอนแน่เลยไม่อยากเจอคนที่เคยเคยหักอกกันเปิดลานอยู่ที่ซาฟารีเวิลด์
พี่เมื่อกี้พี่ผู้จัดการบอกว่าไม่ให้มาทำอะไรอย่างนี้ครับ
อ๋อ
วันที่สิบกอล์ฟต้ายัดอัดกองถ่ายครั้งที่สอง หลังจากที่ลองอัดใส่นักแสดงมาแล้วแต่ไม่ได้ผลคราวนี้กอล์ฟต้ายัดก็เลยขอลองสวมบทเป็นนักแสดงเองดูบ้างโดยการเล่นเลียนแบบซีนที่กำลังถ่ายทำกันอยู่ เออนึกภาพไม่ออกใช่ไหมครับว่าเวลาพวกมันเล่นหนังจริงๆเนี่ยจะเป็นยังไงก็ต้องไปดูกันหน่อยละครับ
นี่นี่ครับ ผมจะเนี่ยครับพาท่านผู้ชมมาดูนะครับคู่แม่ลูกครับน้องน้ำฝนกับพี่ตุ้ยตุ๋ยนะครับ
อ๋อ
คู่แม่ลูกกันในเรื่องนะครับณ อมราซักอบรีดนะครับ นี่ครับแล้วก็ ฉากนี้ครับสองแม่ลูกประชันบทบาทกันครับ
Action
อะไรอยู่ในมือนั่นน่ะ
หมากฝรั่ง
ไหนดูหน่อยดิ อ๋อหมากฝรั่ง หมากฝรั่งที่ไหนใครเขากลืนกัน นี่ นี่แกแอบไปนัดไอ้ขี้เลื้อนนั่นมาอีกแล้วใช่ไหม
ครับผมก็ตอนนี้นะครับผม ก็ได้นะครับอยู่กับกลุ่ม พี่ๆน้องๆนะครับที่อยู่ละแวกนี้ก็มาดูการถ่ายหนังในเรื่องนี้นะครับนี่ครับก็เป็นฉากอ่าเนี่ยครับร้านซักรีดนะครับร้านของอ่าน้องน้ำฝนกับพี่ตุ้ยตุ๋ยนะครับที่เป็นแม่ลูกกัน
ครับผม อืม ครับ
เรากำลังเล่นบทกันอยู่ครับ
ใช่
เป็นแบบฉากน้องน้ำฝน
อืม
โกหกแม่
อืม
แล้วก็เคี้ยวกระดาษ
ใช่
ครับ เอ้ยก๊อฟก๊อฟเออ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ก็เฮ้ย อ๋อไม่ใช่ก๊อฟเหรอขอโทษครับ อ๋อใครอะไล่ก๊อฟไปไหนเนี่ย
อะไรในมือ
หัวฝรั่ง
หมากฝรั่งอะไรทำไมต้องเกิน
นี่ไงหมากฝรั่งปะล่ะ นี่ไง
หมากฝรั่งอ่ะอันเนี้ยมันกล่องหมากฝรั่งมันไม่ใช่เม็ดฝรั่ง
เหรอเคี้ยวหนุบเคี้ยวได้นานเหมือนกัน อ่าได้นานกว่าด้วยลองลองไหม
เออไม่เป็นไรอ่ะ
ลองลอง
เออไม่เป็นไรเอ้ยเอาเลยเอาเลยมาเลย ไม่ชอบรสนี้ นี่เองแอบนัดไอ้ขี้เลื้อนนั้นไว้อีกแล้วใช่ไหม
แม่
ไม่เป็นไรเก็บ
แม่
เอิง
แม่
สุดท้ายก็มาหากินกับมุกเจ็บตัวเหมือนเดิม นี่คิดมุกอื่นกันไม่เป็นแล้วใช่ไหมเนี่ยกอล์ฟต้ายัด
นี่นะครับนี่ครับตอนนี้ก็คือน้องเอิร์ธกำลังตรวจการบ้านให้น้องแฟนคลับนะครับ
อืมแจกลายเซ็น
เอาเหรอไม่ได้ตรวจการบ้านเหรอ
เอิร์ธเป็นครูที่ไหนมาตรวจการบ้าน
เอาเหรอครับ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนก่อนน้องเอาสมุดเรียนมาเอิร์ธเซ็นเลยเนี่ย
โอ้โหลงทุนนี่
โอ้ดีมาก ลงทุนมาก
จานได้
แล้วน้องน้องน้องฝ่ายปกครองมา
ผมเมื่อกี้ก็เห็นไปแล้วครับว่าความฮิตของแจ็คเป็นยังไงเดี๋ยวเราจะไปสัมภาษณ์ครับว่าน้องๆเขารู้จักพี่แจ็คจาก จากผลงานชิ้นไหนครับน้องรู้จักพี่แจ็คจากเรื่องอะไรครับ แล้วรู้จักพี่แจ็คแล้วรู้จักพี่เต๋อเปล่า รู้จักพี่เต๋อจากเรื่องอะไรครับ อ่าพี่เต๋อจาก SuckSeed แล้วเรื่องอะไรอีก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อะไรครับอะไรครับ
เดี๋ยวพี่เต๋อไม่ได้เล่นสักที
เฮ้ยใครบอกใครตอบ SuckSeed
อ๋อเป็นไงครับมันไหมครับวันนี้
จะบอกว่ามันมากหน้านะ
เดี๋ยวเห็นมีวันนี้ต้องมีฉากแอคชั่นด้วยนี่ใช่ไหม
ฉากไหนพี่
ดิฟดิฟดิฟ
ดิฟดิฟ
เฮ้ยมีเหรอ
ต้องดิฟโชว์น้ำฝนไง
อ่า อ่า
โอ้ยตายละ
ซ้อมมายังซ้อมมายัง
ตายแน่
ผมดิฟไม่เป็นอ่ะผมแบบยกล้อหลังเป็นอย่างเดียว
โอ้โห
โอ้ ย
เนี่ยปัดตูดไปไหมปัดตูด ไหนนะโอ้โห
อ่า
โอ้โห
ปัดตูด
โอ้โหเป็นไงแล้วครับน้องเอิร์ธขี่มอเตอร์ไซค์ปัดตูดครับขออีกทีครับ โอ้โห
แต่ว่าคนหน้าตาดีเล่นก็ได้นะ
ได้
กูเล่นมั่ง
อ่าก็ขี่มอเตอร์ไซค์ปัดตูดได้ป่ะครับ
โอ้ยเป็นครับ
ไหนลองครับ
และไดอารี่เล่มที่สองของกอล์ฟต้ายัดก็จบลงเพียงเท่านี้ คราวหน้ากอล์ฟต้ายัดจะพาท่านผู้ชมไปสนุกกับเรื่องอะไรนั้น ก็ติดตามกันได้ในกอล์ฟต้ายัดไดอารี่เล่มที่สามวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ